สวัสดีพี่ๆแสงแห่งรักทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็คุณครูอ้อนพี่เหมียวที่รักค่ะ แล้วก็ทุกๆท่านพี่ๆที่รักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้สารน้องแซนดี้ตั้งชื่อว่ายิ่งมืดยิ่งเห็นดาวนะคะ เมื่อโลกเราที่เราอยู่ มีความโหดร้ายให้เราได้เห็น หรือที่เรียกว่าด้านมืด มีหลายระดับและหลายรูปแบบ บางทีก็มืดดำดิ่งลึกลงไปในความรู้สึก เท่าที่เราจะสัมผัสได้ชัดเจน ถ้าเราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็จะไม่มองเห็น และตระหนักรู้ถึงในความงดงาม ของแสง กำลังใจโอกาสและคุณค่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นแสงเพียงเล็กๆ ที่ลอดช่องจากใบไม้ เรากับความรักจากใครสักคน หรือความรักใดๆก็ตาม ที่เรารู้สึกและรับรู้ได้จากการสัมผัส การรับรู้ผ่านจากสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน ดาวจะงดงามได้ต้องอยู่ท่ามกลางความมืด ความมืดจะงดงาม มีคุณค่าได้ต้องอยู่ด้วยกันกับดาว ซึ่งอยู่บนท้องฟ้าเดียวกัน ส่งเสริมในการเป็น ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาว หากโลกงดงามมีเพียงด้านเดียวทั้งหมด มวลมนุษยชาติก็มิอาจ อัพเลเวล ปรับยกระดับ กายจิตวิญญาณ ให้เป็นคลื่นความถี่ต่างๆที่สูงขึ้นและเหมาะสมกับการวิวัฒน์ตัวตนได้ โดยต้องเริ่มเปิดศักยภาพจากความศักดิ์สิทธิ์ภายในของตนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ความโหดร้ายความมืดจึงมีความสำคัญเช่นเดียวกันกับแสงแห่งรักเมตตา เราจึงน้อมรับยกย่องให้เกียรติ ด้วยความรักหมดใจทั้งมืดและแสงเป็นความรักเช่นเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นรักเดียวอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ผลของมันงดงามหอมหวานเสมอ แค่ซื่อสัตย์ เป็นอิสระและวางใจในทุกๆเรื่อง ที่รักขอบคุณนะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพชีวิต ทุกๆเรื่องราว ทุกๆย่างก้าวที่เธอเผชิญ ในการเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ด้วยความยินดี สง่างาม เป็นความรักเดียวอันไร้ขอบเขต ทั่วทั้งโลกและอนันตจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ